นะครับ มาดูต้นพะยูงนะครับเนาะ ใหญ่ประมาณ 80 ประมาณ 100 เซนความโตนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแถวพะยูงหมดเลยนะครับเนาะปลูก อันนี้ก็แตกง่าแตกอย่างตักปืนนะครับเนาะ นี่จะไล่ดูว่าพืชตะไดที่มัน ใหญ่นะครับเนาะอันนี้ แตกสองจริงนะครับ ยาวคือประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กระท่อนนะครับ ฝั่งนี้จะใหญ่น้อยนะต้นโอ้โห หน้าประมาณ100กว่าน่าจะได้อยู่นะครับ100นิดๆนะครับเนาะ หาละ ปลูก10 กว่าปีแล้วนะนี่นะครับต้นนี้นะ ปลูกในพื้นที่ว่างนะครับ เป็นต้นพะยูง ผสมผสานไปหลายๆอันนะครับเนาะ นี่ ที่จริงจะมีต้นตะกูอยู่นะครับนี่ต้นตะกู ต้นตะกูนะครับ 2-3 ต้น นะครับเดี๋ยวมาดูหญ้าดอกขาว ว่ามีผึ้งก็นะครับเนาะ มาหั่นตอมช่วงแรงๆนี่นะ อันนี้ก็จะใหญ่น้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาต้องเลยตั้งจ่อนะครับ นี่ดายหญ้าไปละรอบหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแถมมุมนะครับเนาะ ส่วนพะยูงผสมครับ มาต้องนะครับเนาะหรือว่ากระท่อนนะครับ กระท่อน อันนี้เป็นลักษณะของไม้พะยูงนะครับนี่ มันชอบกินนี่เนาะข้างๆนี่ นี่เป็นดินเท้าเคี้ยๆนะ ต้นนี้มันก่นนะครับ มันล่ม มันก็แตกขนาดเลยนะครับพะยูงนี่เขาเนาะ นะครับปล่อยตามสภาพธรรมชาตินะครับเนาะ หันแล้วก็โอเคอยู่นะครับเนาะ ปลูกละปลูกขว้าง นะครับ ส่วนพะยูงครับส่วนผลไม้นะครับ ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ นี่ก็ใหญ่อาละนะครับ เดี๋ยวปามาดูโคนมันนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่นะครับเนี่ย เอาดอก เดี๋ยวรอประมาณแหมหลายๆ ปีแล้วนะครับ ประมาณสัก 4-5 ปี๋ เฮาจะลองมาเปรียบเทียบว่าหลังจากตี้ปลูกไป ใช้เวลาไปเนี่ยเนาะ ปลูกลืมๆ นะครับเนาะ สวนพะยุง เดี๋ยวจะปาเดินไป มันจะมีโซนๆ หลายโซน ปลูกมันก็ จริงปลูกจัดเยอะนะครับ แต่มันยังว่าเนาะ เป๋นพ่องต๋ายพ่อง ปล่อยต๋ามธรรมชาติละนะครับเนาะ อาจจะบ่งามนะครับ แต่เฮาพยายามตี้จะเน้นธรรมชาตินะครับเนาะ บ่ได้อย่างนักอย่างหลายนะครับ เดี๋ยวมุมก็จะเป๋นตัดดอยนะครับเนาะ นี่ นี่เป๋นต้นตะกูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณกับ 10 ต้น 20 ต้นนะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นไผ่นะครับเนาะ นี่ก็มีประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ เป๋นไผ่สามารถมาเป๋นตี้จักสานอย่างได้นะครับเนาะ นะครับ ปุ้นก็ก่อใหญ่ขนาดเลยไผ่ นี่ก็งามนะครับ ไผ่นี่เดี๋ยวจะใจ๊ไผ่พวกนี้มาพัฒนาต่อยอดนะครับเนาะ ในพื้นที่เป๋นงานจักสานนะครับ พัฒนาเป๋นงานฝีมือนะครับ อันนี้เป๋นไผ่นะฮะ ตี้อยู่ใก้ๆ สวนนะครับเนาะ นี่ สามารถมาแปรรูปยังได้หลายอย่างเลยนะครับเนาะ นี่ต้นตะกูนะครับ ปลูกถี่ขนาดนะครับ นี่ เม็ดเดียว แต่ต้นใหญ่ก็มีต้นเนี่ย ใหญ่ขนาดนะครับ อันนี้เป๋นพื้นที่ด้านข้างนะครับเนาะ อันนี้ก็โล่งละ โล่งลึ่งนะครับเนาะ บ่าย 3 4 โมงเย็นก็เริ่มยังว่าเด้อ อากาศดี อันนี้จะเป๋นภาพมุมนี้นะครับ เป๋นสวนพะยุงนะครับเนาะ อันนี้เพื่อวันตังหน้าเขาจะได้มีก๋านจัดเป๋นโซนเป๋นโซนในก๋านทำเป๋นศูนย์เพื่อความฮู้นะครับเนาะ เกี่ยวกับงานก๋านปลูกต้นไม้ อู้ ต้นนี้ถ้าจะต๋าย แห้งไปเลยนะครับเนาะ บ่แน่ใจ๋เกิดจากสาเหตุอะหยัง แต่ต้นนี้ยังเหลืออยู่นะครับ ต้นใหญ่ขนาด นี่นะครับ นี่เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของพะยูงเลยนะครับเนาะ มันจะบ่ตรงอะเนาะ ต้นอยู่บนปู้น เนี่ย ปลูกไปปลูกไปก็ต๋ายนะครับเนาะ อันนี้ก็สูงเปาด้วยต้นนี้ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ค่อยๆ แต่งนะครับเนาะ จัดเป๋นโซนระบบผสมแล้วเดี๋ยวจะมีก๋านจัดพื้นที่นะครับ หื้อมันเป๋นสัดเป๋นส่วนนะครับเนาะ จัดเป๋นฐานเป๋นฐานนะครับ ก็จะเป๋นในก๋านเน้นเกี่ยวกับงานไม้ไผ่นะครับ งานเลี้ยงผึ้งแป๋ เกี่ยวกับเศษไม้เศษตอกนะครับเนาะ นี่ก็เป๋นกระท้อน สวนพะยูงนะครับเนาะ สวนผสมผสานนะครับ ไม้พะยูงต้องใจ๊เวลาเมินๆ นะครับเนาะ ตอนแรกก็ปลูกเป๋นแถวเป๋นแนวดีนะฮะ ต๋อนนี้ก็ยังว่าเดี๋ยว เป๋นพ่องต๋ายพ่องนะครับ ก็ยังดีตี้มันเหลือนะครับเนาะ มันเหมาะสำหรับคนตี้ชอบในก๋านปลูกต้นไม้นะครับ